สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า หลังจากที่ไม่ได้มาสักนานสิงห์บุรีหลายเดือนเจอแล้วนี่ ร้านขายนก มีหลายอย่างนะเนี่ยมีร้านขายนกมีร้านขายต้นไม้ แอบส่องกระจกนกสวยจังเลย อะไรเขาเรียกอะไร bird อะไรนะกอลิอย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจนะ
เลิฟเบิร์ดป่ะ เลิฟเบิร์ดหรืออะไรก็ไม่รู้จักชื่อสวยจังเลยไม่มีสีม่วงด้วยสีม่วงสีเหลืองเดี๋ยวต้องมาดูหาที่จอดรถก่อนเนาะ ตอนนี้รถติดไฟแดงอยู่ ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน อ้าวเห็นหน้าแกด้วยยายพินจากกระจก ไป ขับรถเลาะไปเรื่อยๆกันเหมือนแล้วตลาดจะเงียบๆแต่ต้นไม้ยังเยอะอยู่ร้านยังเยอะมาก่อน3 กิโลนะ พาไปดูเรื่อยๆก่อนเนาะแต่มีต้นไม้ตลอดนะ เดี๋ยว
สี่
บอนสีเยอะ เดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อน ลงรถปุ๊บเจอต้นไม้สวยๆปั๊บเลย มาหาไม้ไม่รู้ทำอะไร สวยอะเนี่ย เดินไปทางนู้นก่อนสวัสดีจ้า เพิ่งลงรถ มีอะไรมามั่งอะ อ๋อ สวยจัง เท้าหิรันละมั้งเนี่ยนะใช่ไหม
ไม่ใช่ครับยาย
ไม่ใช่เหรออะไร
อันนี้มันผมผ่ากิรินีแต่มันแผงครับ มันสีมันไม่ออกผ่าตอนหน้าหนาว
กิรินี เออใช่กิรินีมันเหมือนไอ้นี่นะ
บางใบสีมันมาแล้วแต่ไอ้พวกเนี้ยสีมันยังไม่มา อยู่ที่ว่าผมเอาไว้ที่ร่มด้วยหรือเปล่าไม่รู้
เออ
มันสีมันไม่ออกครับยายก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ เนาะ
ไอ้ชุดที่ไม่ได้ผ่าหน้าหนาวนะต้นเล็กๆก็มีสีแล้ว พอชุดนี้ผ่าหน้าหนาวเป็นอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดินดูก่อนเดี๋ยวแวะมานะ
ครับได้ครับ
เพราะว่าเพิ่งลงรถ
ครับผม
ไป พาไปเที่ยวก่อน หนึ่งโอกินาว่าสวยจังขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ โอกิสวยจัง มาดูพวก จองทับ ร้านนี้มีแต่พ่อค้าหล่อๆทางนั้นเลย
แน่นอนเลยถ่ายนานๆเลยป้า
มาได้เลยสวยๆ
700พริกกับเกลือมันจะเขียวถ้ามนต์สวรรค์มันจะออกแดงๆนี่คือมนต์สวรรค์
โอ้โหไม่ได้หยิบทศกัณฐ์มาเต็มเลย
สวยครับสวย ไม่ผิดหวังเลยเนี่ยออกเนี่ยออกหน้าแดง
สวยทุกต้นเลย โชคเอาไปซ่อนไว้แพงไงข้างหลังอะขายแล้ว
แต่ว่าเป็นไม้แบบผมวางไว้นอกตู้
นึกว่าเอาไปซ่อนไว้
ลุ้นยิ่งกว่าดูละคร
สนใจอะไรป้า
สนใจทุกต้นเนี่ย
ของป้าสวยๆเยอะแยะ
ไม่เยอะ
อ้าวของใส่กันมาเองนะกูเด
เนี่ยลูกไม้บ้าน
ลูกไม้มีอยู่
แม่งไหลไม่หยุด
เห็นไหม
ไม่มันผสมไม้มันก็ตั้งชื่อใหม่
เออไม้ใบก็มีแล้วดูโชคเก้าชั้นเนี่ย
จุกอยู่เลย
ออเรีย
เนี่ยดูเนี่ยโชคเก้าชั้นต้นนี้เนี่ย สีเนาะอย่างก็ใครเอามาป้ายเลย
ยังไม่ได้ตัดเลยฮอลแลนด์
อินสันด่างได้นี้
แยกไปญี่ปุ่นกับฮอลแลนด์
อะไรนะออเรียเหรอถูกมากเลยมากันเลยนะจ๊ะตลาดสิงห์บุรีเดี๋ยวนี้ถูกแล้วไม่แพงโอ้โห 5,700
เริ่มเลย
มาแล้วทุกคน
อะไรนะ
จุกเต็มตัวมาเลยนะ
ตัวเหลืองอันนี้ไทคอน
5,700โอ้โหต้นไม่แพงน่ายกแต่ไม่มีตังค์นี่เนี่ย
ถ้าเลี้ยงให้ใหญ่ขนาดนี้รอเถอะ2 ปี
ไม่พี่เอาพี่ไปก่อน
น่าเอาไปตั้ง
เล็กกว่านี้อีก
สวยนะเนี่ยเนาะ